เหนื่อย นิดหน่อย
ก็เหนื่อยนิดหน่อยครับแต่มันเพลียมากกว่าไม่ได้เหนื่อย
นั่งรถมาเพิ่งถึงตอนเช้าไปทำกิจกรรมต่อ นั่งจากพิษณุโลกครับมอเรศวรครับ
นั่งมาตอนเที่ยงคืนตี 1ครับ
มาถึง ไปที่พักครับ ไปวางแผนแล้ว
แม้จะสิ้นแสงตะวัน แต่เหล่านักปั้นฝันก็ไม่สิ้นแรงกายและแรงใจ เพราะหลังจากที่ทำภารกิจส่วนตัวกันเรียบร้อยแล้ว แต่ละทีมต่างขมักเขม้นเฟ้นความสามารถของแต่ละคนกันออกมาตามความถนัด กับบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย
วันนี้กำลังซ้อมละครค่ะที่จะเล่นตามโจทย์ที่ อาจารย์ให้มา
ไปพร้อมนะครับไปพร้อมนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการของการปริศนา ไม่ล่ะ ตอนนี้ก็
ได้เป็นคอนเซ็ปต์ของการแบบการรูปแบบในการแสดงโชว์เกมโชว์ครับใช่เป็นเกมโชว์ก็คือเราได้หัวข้อมาคือเกี่ยวกับผ้าไหมที่เราได้ไปลองดูพื้นที่ในวันนี้มา
กลุ่มอื่นเขาซ้อมกันหน่อย
ต่อให้ก่อนครับต่อให้
คือพวกเราชอบอะไรที่มันสดๆไม่ต้องเตรียมคือพูดเลยครับเพราะว่าเราเตรียมการไว้แล้ว ไม่ต้องซ้อมครับ
คิดว่ารอดไหมอ่ะ
มีสองอย่างครับ รุ่งกับร่วงครับสองอย่างเลยครับ
พร้อมไหมกำลังจะพร้อมค่ะ
ค่ำคืนนี้อย่างแรกเลยก็คือเราจะได้เห็นการแสดงออกของแต่ละกลุ่ม เพราะว่าในกลุ่มเนี้ยก็จะมีหลากหลายมหาวิทยาลัยที่รวมกันนะครับ การแสดงออกสองความการกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นเนาะความคิดเห็นอันนี้ก็คือการรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะอยู่มหาวิทยาลัยไหน พอรวมกันเสร็จปุ๊บก็เป็นหนึ่งเดียวกันก็คือซีซั่น3
ท่ามกลางแสงสว่างจากไฟบางๆ ในความมืดมิดของหุบเขาณสวนผึ้งเวลานี้ แต่ละทีมต่างก็เต็มไปด้วยไฟแห่งความมุ่งมั่น ที่จะสร้างสรรค์การแสดงภายใต้โจทย์ต่างๆ ทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับผ้า เครื่องปั้นดินเผา และเรื่องสวนป่า ซึ่งทุกทีมต่างก็จัดหนักจัดเต็ม เพื่อสร้างสีสันและความสนุกสนานสำราญใจ จนลืมความเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งที่ได้ทำกันมาตลอดทั้งวันกันเลยทีเดียว
ขอเชิญ สดับรับฟังรับชมทีมหมายเลข2
ขอสวัสดีทุกๆคนนะครับ พวกเรานะครับเป็นตัวแทนจากกลุ่ม 2 ที่มาแสดงละครเราได้โจทย์เครื่องปั้นดินเผานะฮะเริ่มเข้ากันเลยนะฮะ
วันนี้นะครับผมเรามาในรายการ
ทีม SME ตีเกือบแตกค่ะ
ครับผมขอร้อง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 เลย โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราจะมีกลุ่มผลิตภัณฑ์
ย่า
อะไรนะ
เครื่องปั้นดินเผาจาก ต่างประเทศ
ใช่
ประเทศ
ไทยนี่แหละ
จานนี้เป็นจานเซรามิกอย่างดี ผลิตด้วยความร้อนสูง ผลิตจากวัตถุดิบสั้นดี
เนื้อดินนี่เรียบกริบ เวลาปั้นนี่นวดนวดนวด แล้วก็ขึ้นรูป แล้วก็เอาไปอบที่อุณหภูมิ เท่าไหร่นะ เออ ดูมีความรู้กันทุกคน ว่า750ปึ๊บ คิดฮอดบ้านเลยว่ะ จากนั้นเราก็เอาไปอบใหม่ที่อุณหภูมิ 750 องศา ก็สิได้จานเนื้อดี สั้นดี ซอยกันซื้อแหน่เด้อมันสิเจ๊งแล้วบริษัท
วนฮะ
วนสามรอบแล้วเผาเลยค่ะ ของค่ะรายการขอจบรายการเพียงเท่านี้
ขอขอบคุณเสียงปรบมืออันที่มิสซิลีครับ
เย้
ขอต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่รายการปริศนา ครับผม
กติกานะคะ มีทั้งหมดผู้แข่งขันหมด 2 ทีมนะคะ ทีมละ 3 คน ออกมาสลับตอบคำถามกันภายใน 10 วินาทีนะคะ ใครที่ตอบคำถามได้มากกว่า คนนั้นก็เป็นผู้ชนะไปเลยค่ะ
ผ้าไหมสายไหมใยไหมเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนครับถูกต้องครับ ต่อไปครับ คนสาวไหมสาวไหมครับ
สาวไหม ที่เห็นเหมือนจะแก่นะครับ
ถูกต้องครับถูกแล้ว ข้อต่อไปนะครับ วันนี้นะครับ การปักผ้านะครับที่เราเห็นเนี่ยมีกี่แบบครับ
สองแบบ
สองแบบถูกต้องครับ ข้อต่อไปครับ เมื่อกี้ที่เขาตอบว่าสองแบบเนี่ย มีอะไรบ้างครับ
แนวตั้งกับแนวนอนครับ
ผิดครับ หมดเวลา ก็รายการของเราก็จบแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเป็นกะหรี่ปั๊บตาปุ๊บนะครับ กินปุ๊บกะหรี่ปั๊บครับผม
ผู้สนับสนุนหลักนะคะ ยาดมตาพระสงฆ์ทรงม้าเต๋อค่ะ ผู้สนับสนุนรองนะคะ กระเบื้องสังกะสีตาลูกชะนีวิ่งหนีหมีแพนด้านะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะแล้วก็สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะคะ พวกเรากลุ่ม 3 ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราแสดงธีม รักษาป่าธรรมชาติค่ะ แกงส้มแมว
แกงส้มแมวเหรอแก
แกงส้มแมว
อุ๊ย แกที่เนี่ยที่เขาบอกว่ามันมีที่ท่องเที่ยวสถานที่อะไรน่าสนใจเยอะเลยอ่ะพวกแกเคยไปยัง
ใช่ใช่ใช่เคยได้ยินมาเหมือนกันนะ
มันจะไกลปะ
ฉันว่ามันไกลมันดูแบบต้องขึ้นเขาหลายชั้นนะแก
แต่ฉันว่ามันน่าไปนะ มีทัวร์รออยู่เราไปถามเขากันนะ อันนี้ไปแกงส้มแมวปะคะ
ใช่ครับนี่คือรถขนแมวครับ
มีสายไล่หลังนะคะเพื่อยืดยวนตัวผู้คนเมียใช่ไหมคะ ตั้งแต่จะล่าหลังไม่ธรรมดานะคะ
เวลาแล้วช่วงส่งนะครับด้วยตรงนี้
จะบอกว่าป่านี้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ที่เราเดินผ่านก็ตอนนี้จะมีนกยูงอีกสักพักหนึงก็จะมีผีเสื้อมาค่ะ
ครับผม
น้องกะเหรี่ยงค่ะ อยู่ตามเทือกเขาตะนาวศรีค่ะ
แล้วมาสัมภาษณ์น้องเลยดีกว่านะครับ
มันเป็นความคิดสร้างสรรค์ดีนะครับผมว่ามันได้จากความคิดหลายๆคนใช่ไหมในกลุ่ม
ก็ทุกคนมีศักยภาพนะครับก็อยากให้มองถึง ตัวเราทุกคนนะมีดีนะใครเด่นด้านไหน ก็นำมาแสดง
ชื่นชมเรื่อง อะไรล่ะการแสดงมุกตลกไอ้นี่ตลกจริงมุกด้วย
วันนี้นะครับน้องๆได้อะไรกลับไปบ้าง หลังจากเด็กอยู่ในสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยมีความคิดที่สร้างสรรค์ครีเอทีฟตัวเอง
เห็นถึงการสามัคคีที่ เขาระดมความคิดกันในการที่จะทำการแสดงแต่ละชุดเนี่ย
ทุกคนเนี่ยมันจะมีจุดเด่นแต่ละคนอยู่ว่าคนนี้เด่นตรงนี้นะอาจจะมีไอเดียตรงนี้คนนี้มีจุดเด่นตรงนี้นะมีไอเดียตรงนี้สุดท้ายแล้วก็คือถ้าเกิดเขา อยู่ด้วยกันได้ร่วมกันได้เขาก็จะเนี่ย เป็นกลายเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นผู้เสนอความคิดเห็นที่ดีนะครับสุดท้ายแล้วก็คือความคิดเห็นที่ออกมาจากกลุ่มนี้แหละก็คือเป็นสิ่งภาพที่สามารถดึงออกมาเป็นเขาสามารถทำงานร่วมกันได้
หลังจากเสร็จสิ้นการแสดงที่สร้างเสียงหัวเราะและความสุข ก็มาถึงภารกิจสุดท้ายในค่ำคืนนี้ ท่ามกลางความมืดมิด ภายใต้แสงดาวและแสงจันทร์ ยังมีแสงเทียนจากเหล่านักปั้นฝัน ที่แม้จะเป็นแสงสว่างอันน้อยนิด แต่หากทุกแสงมารวมกันก็จะสร้างเป็นความสว่างในความมืดมิดได้เสมอ การจุดเทียนต่อเทียนส่งต่อแสงสว่างจากเล่มหนึ่งไปยังอีกเล่มหนึ่งในค่ำคืนนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการจุดพลัง ความฝันและความตั้งใจของน้องๆ ที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน นั่นก็คือ การส่งต่อปัญญา ความดี และหัวใจที่พร้อมจะเป็นผู้ให้ครับ
และผมเชื่อว่าที่เราได้มาเจอกันนะครับ มันไม่มีเรื่องบังเอิญนะครับ ทุกคนมาเจอกันเพราะต้องการจะเป็นผู้ให้ ต้องการจะนำเงินสนับสนุนเนี่ยไปพัฒนาชุมชนนะครับ คือผมเชื่อว่าเมื่อชุมชนมันยังมีปัญหาอยู่นะครับ ผู้ให้อย่างพวกเราก็หยุดอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับ เพราะเชื่อว่าหัวใจของผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอครับ และกลิ่นดอกไม้จะหอมติดมือผู้ให้เสมอครับ ขอบคุณครับ
ได้เห็นความร่วมมือครับ ได้เห็นเพื่อนที่ไม่รู้จักกันเลยสักนิดที่แบบเพิ่งมารู้จักกันไม่นานเอง มันได้สนิทกันมากขึ้นได้ทำงานกันมากขึ้นเพิ่งรู้ว่า เออคนเรามันก็สามารถเรามีความสามารถมากขนาดนี้ครับ
โครงการปั้นฝัน The บัณฑิตซีซั่น3นะครับถือเป็นโครงการหนึ่งที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้มาทำงานทำกิจกรรมนะครับ เปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น แล้วก็ถือเป็นการเรียนนอกห้องเรียนนะครับ
เชื่อว่าน้องๆทุกคนที่เข้าเนี่ยน่าจะมีภาพในใจแล้วล่ะว่าถ้าเป็นเราแล้วเราจะต้องไปทำกิจกรรมที่วิทยาลัยเนี่ยเราจะนำอะไรไปบอกเพื่อน หรือเราจะเอากิจกรรมอะไรเนี่ยที่จะไปสอดแทรกในโครงการที่กำลังจะทำเนี่ยเขาก็จะได้ไอเดียใหม่ๆด้วยนะคะในหลายๆเรื่องค่ะ
คือตอนแรกเข้ามาคิดว่าจะเป็นการแข่งขันระหว่างมหาวิทยาลัย แต่ความจริงแล้วพอเข้ามามันไม่ใช่การแข่งขันเลยค่ะ เราได้ความรู้ดีๆ ได้มิตรภาพดีๆ จากเพื่อนๆ ที่อยากจะทำสิ่งดีๆ ให้กับชุมชนเหมือนเราค่ะ แล้วก็ได้ในเรื่องของศิลปะหัตถกรรมต่างๆ เอาไปประยุกต์ใช้ค่ะ
ก็ขอขอบคุณโครงการปั้นฝัน The บัณฑิตซีซั่น3ของผมที่มอบโอกาสให้พวกผมแล้วก็หลาย ๆ คนหลาย ๆ ทีมที่เข้ามาได้นำความรู้ความสามารถที่ตัวเองอยากทำอยากฝันนะฮะได้มาประสบความสำเร็จครับผม